โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่
ไปอยู่บนเรือ
เราอยู่บนเรือนะครับผมกำลังจะไปไหว้ ปู่อือลือนะครับผมที่เกาะกลางน้ำนะฮะ ตอนนี้เรามากับเด็กหญิงก้าวนภานะครับผม
สวัสดีครับ
ไปลุยวู้ เราอยู่กับพี่ตานะครับผม ท่าเรือท่าเรืออะไรนะชื่อท่าเรืออะไรนะ
ท่าเรือออกัสนำโชคโดยพี่ตาค่ะพี่ตา
Let it go and fall again and when it fall again and gonna again for the time ตอนนี้เราลงเรือมาแล้ว อ่ะฮะเราก็กำลังจะเข้าไปไหว้ที่ เกาะดอนโพนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องเสียเงินค่าเข้า เพื่อเข้าไปกราบสักการะบูชานะครับ เด็กยี่สิบบาทผู้ใหญ่สามสิบบาทนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้บัตรที่จะเข้ามาข้างในแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เรา
ว่า
อ๋อรู้แล้ว
กำลังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเรารอเขาเขียนนะ
ใช่
อะไรเหรอก็
ไม่เป็นไรเอาไว้ให้เขาเนี่ยแหละ
อ่า
นี่เป็นใบสี
คือได้เลย สวยมาก
นี่ครับ
วงสบาย
ใบสีของเรา
เอาอยู่นี่ถือว่าเหมือนหนูอยู่ด้วย
และใบสีของเรา
อ่า
ใบสีของเรา นี่อ่าทุ
มา
อ่า
ก็จะไว้นี่ครับอ่าไว้กับปู
เอาไว้นี่เลยครับฝากไว้กับปู่เลยโอเคถ้าเกิดใครจะแบบว่า สมมติถ้าใครมาแล้วจะเอา เอากลับ
ก็กลับได้
ก็เอากลับได้เลยลากลับได้เลยอ่า
เสสัง
เสียสั่งได้เลยกลับได้เลยนะครับ
อ่า
นี่ถ่ายอยู่ใช่ปะ
ผม อืม
อวดหน่อย เมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้นะคะแต่ว่ารูปออกมาเป็นอย่างนี้
อ่ะ เออนึกว่าตอนแรกก็นึกว่าตอนมืด
ถ่ายแบบ
อันนี้ตอน
นึกว่าถ่ายเหมือนถ่ายตอนมืดเลยนะครับเนาะ
อันนี้ช่วงบ่ายสามนะเนี่ย
เนี่ยบ่ายสามโอ้โหดูทุกคนดูแสงอาทิตย์ดิ
อ่าแต่ว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย โอ้โห
เหมือน อยู่ในความฝัน
ทั้งทั้งที่ก็ถ่ายแบบอันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยของพี่อั๋นนะ สว่างเห็นไหม
อ่า
อืม
และเนี่ยของหนู
เอาละครับผม แล้วแต่นะฮะ
มันมากลางคืนมาคนเดียวนะ
เหมือนมากลางคืนมาคนเดียว
เออ
เออ
แสดงว่า ก้าวมึงเอาแล้ว มึงเอาแล้วก้าวมึงเอาแล้ว
อุ้ยหนูขน ขนลุกขนลุกขนลุกพอละโอ้กลับก่อนนะ
คือทุกคนนะครับตอนนี้หลังจากที่เราไหว้องค์ปู่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปไหว้องค์ย่ากันต่อนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือ ไปว้าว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 เดี๋ยวไปไหว้องค์ย่ากันทุกคน นี่เรามาถึงแล้วครับ เรามาจะมาไหว้ <coughs> องค์ย่ากันนะครับ
ต้องลงใช่ไหมครับ
อ่าลงเลยครับ
อันนี้เป็นสถานที่ที่ย่าอยู่ใช่ไหมพี่ โอเคตรงนี้เป็นสถานที่ที่
อ่าแม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนะครับ
ศาลแม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไป
เดี๋ยวผมก็ด้วยจะพาทุกคนลง
คือโอ้อุ๊บ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าไว้ข้างบนดีกว่า จะได้ไม่ต้องสะพาย
ผม
บาย
ขอถอดก่อน
นี่นะครับผมบรรยากาศก็คือ โหลุยน้ำมาทุกคนครับ หืมยังแจ่มเลยนะครับผม นี่นะฮะ
นอนเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ลูก สาธุนะครับผมองค์ปู่นะครับผมขอพรพร้อมกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ
นึกออกไหมเป็นไหม
อะไรเป็นไร
เวลาขาลงน้ำแล้วเราต้องมาไหว้พญานาคอ่ะ มันรู้สึกแบบเป็นไหมล่ะ
เป็นไรแล้ว ก็มาไหว้ปู่ย่าพร้อมกันอ่ะทุกคน ดูบรรยากาศนะครับผมที่นี่
ผมไม่ดีตรงไหนอ่ะ
โอ้โหทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคืออะไรรู้ปะ
เขียว
งูเขียวมารับเราทุกคน
เมื่อกี้ไหว้ตรงนี้
งูเขียวมารับเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูหลบก่อนลูก
ตรงตะปูอ่ะ เลี้ยวลงไปแล้วตรงกรุง
ใช่ใช่เลยครับ
เดินขึ้นมา
ไม่เป็นไรจ้ะพี่เดี๋ยวหนู
มันเจ็บเท้านะครับ
เดินขึ้นมาคือปู่มารับเลยนะครับงูเขียวตรงนี้ นะฮะ
จะไหว้ครับ
โอ้ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้กันข้างบนนะฮะ อือหือ ไหว้ก่อนอันนี้คือครั้งแรกที่ผมได้มานะครับผมไม่เคยมานะครับนี่ หอพ่อปู่อือรือนาคราชนะครับผม อ่าสาธุนะครับผม
ปู่ยิ้มมากเลยอ่ะ
อืม ยอดนะฮะ
ถ้าเกิดว่าคนอื่นไม่ได้มาเลย ผมนึกว่าพี่ไปแล้ว
อืม
ว่ากลับบ้านแล้ว
ขอเข้ามานะปู่นะขอถ่ายหน่อยนะครับ สาธุนะครับผมนี่แนะนำนะทุกคนแนะนำใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะครับผม นี่นะครับผมแนะนำเลยนะฮะ โอ้สุดยอดนะครับผม หอปู่อือลือนะครับผมนาคราช
เอาไป